สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกอบบินนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ อยู่กับคุณขิงเหมือนเดิมนะครับผม อ่าคุณขิงก็กลับมาแล้วนะครับผมยกเว้นน้องซินนะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่น
ใช่
PVP กับคุณขิงกันนะครับผม
เดี๋ยวมึงแดกตีนกูไอ้สัตว์หน้า
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะได้มา PVP แบบจริงจังนะครับกับคุณขิงนั่นเองนะครับผม
Okay.
ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม PVP กันเลยนะครับผมมาเริ่มเลย โอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยใจเย็นนะคุณขิงอย่าเพิ่งเอาจริงกับผมนะเว้ย
ได้เลยแล้ว
นี่นะ
<laughs> ทำไมมันแรงอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ามันท่าอะไรวะเนี่ย ฮาคิโอ้ยโอ้โอ้โอ้นี่มันผลโมจิ อ้า
แล้วผม
เจอพลังดาบสุดหล่อของผมไป
ก็จะพูดอะตั้งตัวทีนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้โดนทุ่มกับพื้น โอ้ผมร่วง เฮ้ย ผมติดคอมโบไม่ติดเลย อ้อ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  เฮ้ยผมโมโหแปลงร่างแปลงเลย สัตว์ ตีนะคุณคุณจะไปไหนคุณคิ คุณคิคุณจะไปไหน คุณจะไปไหน นี่นะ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 เออคุณจะทำร้ายคุณจะเอ้ยมันแปลกๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณจะเวียงมังกรได้เหรอ คุณจะเวียงมังกรเหรอฮะ คุณจะเวียงมังกรพวกนี้เหรอยิงมังกรแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ยเออกลับร่างเป็นคนแม่งเลย
ได้อะ
กลับร่างเป็นคนมันดีหรือมันไม่ดีวะเนี่ย จริงว่าอ๋อ
โอ้
อ๋อ อือ อือ ผมจะตาย
ไม่ปล่อยคุณหรอก
พลังไม่พอมาน้ำ เออโอ้ไม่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 หนีผมหลบได้ผมมีพลังซุปเปอร์ไซย่า
อ้า
อืออือยิงยิง
และนี่คือจุดจบของคุณ
ไม่จุดจบทั้งนั้นเลยไม่มีใครว่าจุดจบ
จริงด้วย
ผมหลบได้เว้ยคุณคิงผมหลบได้ เออวันไหนผมจะแปลงร่างได้อีกรอบนึงเนี่ย ฮะ
แต่รอบนี้น่าจะเป็นจุดจบของคุณจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ไม่มีทาง
อ๋อ
โอ้ไม่
โอ้ลิฟต์ก็คือครับ
จะทำอะไรแบบนี้มันไม่ดี
จุดจบของแกแล้ว
อ้อ อ้อ โดบ please อ้อ รอบแรกก็แพ้ให้กับคุณขิงไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองกันบ้างนะฮะ รอบสองนะครับผมได้เริ่มกันขึ้นนะครับผมโอ้โหรอบนี้ผมใช้ฮาคิ ยิงที คือมันยิงไม่โดนเลย อะไรกันเนี่ย
ผมมีพลัง ความการสังเกตของผมได้ สามารถหลบได้อย่างช่ำชอง
ใช่อยู่
คุณก็ไม่มี มายิงผม
นี่นะ โอ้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 
อ่า
อยู่ตรงนี้ต่างหากเรา
เสียดาย
นี่นะ
รู้สึกเสียดาย skill วี อย่าทำให้ฉันดูแย่
เฮ้ย กลายเป็นกิ้งก่ายักษ์ เฮ้ยผมใช้ skill อะไรไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ตีเลย กิ้งก่ายักษ์ โจมตี โอ้ my god มันสุดยอดไปเลยโอ้
เปียงมังกร
โอ้โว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 ้โดนเบี่ยงฮะตอนนี้คุณผู้ชมผมโดนเบี่ยง
เปียงมังกร
เฮ้ยเขาไปไหนแล้ว
คุณหาผมไม่เจอสิ
นี่ไงคุณอยู่ข้างบนนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณจะทำร้ายมังกรอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเล่นผมซะหมดลูกมังกรเลย โอ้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 กลับร่างคืนก็ได้ครับโอ้โหถ้าจะเก่งขนาดนี้
เอ อ ตายซะวันนี้มันเป็นวันตายของแก
ไม่มีวัน ตีนะ
อ่ะอ่ะมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
คุณคิงมันถึงเวลาของคุณแล้ว มันถึงเวลาของคุณแล้วคุณคิงเรียบร้อย
ลืม
รอบที่สองเนี่ยก็เป็นผมนะครับที่ชนะนะครับการชนะของผมก็คือการต่อย <laughs> ไม่ใช่โอ้ยใจเย็นอ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบที่สามกันเลยนะครับ เออ รอบสามก็ พยายามไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไม่ใช่ชอบเพลง
โอ้โหผมยิงไม่โดนเลยครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจะแน่
โอ้ shit bro oh shit โอ้ยทำไมเลือดผมลด ทำไมเลือดผมลดเป็นเพราะอะไรนี่แน่
เพราะผมนี่แหละ
เตะคืน
คุณไม่สามารถ
ผมอยู่นี่ต่างหากแล้ว
เราจะหนีคุณ
คุณอย่าหนีผมสิ
ไม่สามารถ
โอ้ยเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงคุณคิงของเราเรือสีดำ
คุณ
คุณคิงคุณปล่อยให้ผมชนะเถอะ
คุณประเมินผมต่ำไป
ใช่หรือเปล่า
ใช่
รอบมาทำไมกันเลย
คุณ
นี่ประเมินทำไมเหรอนี่มันมันมันใช้ได้ผล
คิดว่ามัน ต่ำมันต่ำ ต่ำไป
มันใช้ได้ผลไหมเนี่ยมันใช้ได้ผลแต่มันคือลากเดิม
มันมันใช้ไม่ได้ผลเลยมันใช้ไม่ได้ผลเลย
คือลากเดิม โอ้ my god
รู้ไหมว่ามันใช้ไม่ได้ผล
โอ้ โอ้ย ผ่านแล้วเออคุณที่คุณไม่คุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณห้ามทำผมเข้าใจไหม
ไม่ตกใจ
ทำไม ไม่ตีไม่ ห้ามห้ามทำผมเด็ดขาด
โอเค ถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้เช็ดเช็ดผมจะตายผมจะแพ้ไม่ได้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 
โอ๊ ย กลับมาดิ
เออ โอ้ โอ้ no please เออ wait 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 ผมตายผมตาย
คุณต้องรับความเจ็บ
นี่นะ
นี้
no no please no please
รับความเจ็บปวดนี้ไปซะ
ไม่มีทางผมจะพลิกล็อก no อ่ะ เฮ้ยผมยังรอดผมยังรอดอยู่
รอดได้ไงวะ
ผมยังรอดอยู่ ผมมีผมมีความเทพในตัว
ไม่จริง
รู้จักเลือด
เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้
รู้จักเรื่องของกษัตริย์เปล่าผมเป็นเรื่องของกษัตริย์ ฝนดาวตก
จุดจบของแกแล้ว
ไม่มีทาง จุดจบของเทพเจ้ามันไม่มีเออ โอเคนะครับผมรอบที่สามนี้ก็เป็นทางด้านของคุณขิงเนี่ยชนะไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบที่สี่นะครับผมไปกันเลยครับ
เอาไปเลย ตรงนี้เลย
<laughs>
เสียงแบบ มา โอ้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 
ผมรู้แล้วทำไมผมชอบพลาดตลอดชอบกด ไอ้อันนี้มั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณจะเอาโมจิมาตำหน้าผมไม่ได้นะ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมอืม
โอ้โว้โว้ shit bro shit bro
อืม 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 อืมอืมอืม
โอ้ คุณคิดคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
คุณจะต้องขึ้นไปสู่ชั้น คุณจะต้องขึ้นไปสู่อยู่อยู่ที่ชั้นบรรยากาศโลก
ไม่มีทางหรอกผมจะบินขึ้นไปผมจะเป็นกิ้งก่ายักษ์ ดีนะ
น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวสุดๆโอ้โอ้ไม่โดน โอ้ยมันโดน
ผมไม่รู้ผมยิงมั่ว
ผมผมหลบ ผมหลบมาอยู่ตรงข้างไอ้นี่แล้ว ตามหาผมไม่เจอหรอก
ไม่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  มันเป็นไปอย่างนี้ไม่ได้
ไม่จริง
มันต้องไม่เป็นอย่างนี้
เป็นไปได้
มันต้องไม่เป็นอย่างนี้
โอ้ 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 ทำไมรอบนี้คุณเก่งจัง
ผมไม่รู้ โอ้
เออ
ผมโดนเวียง ไอ้ท่าเนี่ยมันทำให้ผมมึนหัว ไม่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 มีทาง
เหลือเหลือร้อยแล้วสินะ
คุณรู้ได้ไงคุณโปแน่เลย
ผมมีความคิดสังเกตนะ ผมสามารถเช็คได้ตลอดว่าคุณเลือกเลือกอยู่
สังเกตยังไงเลย ไอ้ที่สังเกตงี่เง่านะ งี่เง่า เย่ชนะ โอเคนะครับผมก็เป็นตานี้ครับที่ผมชนะไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ห้านะครับ รอบตัดสินนะครับ ว่าใครจะชนะนะฮะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
โอเคครับไปดูกันเลย
ใช้สมาธิก่อนนะ
ตอนนี้ก็ใช้สมาธิกันซะส่วนใหญ่นะครับ โอ้ น้ำมาที่ผม โอ้เช็ด โอ้เช็ด bro
เดี๋ยว คุณ คุณทำผมไม่โดน
นี่นะคุณที่คุณจะหลบตรงนี้เหรอ
เนี่ยเลย
ที่จะหลบอย่างนั้นนะ
หลบ
มันไม่มีทางหลบได้หรอกนะ โอ้ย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 
นี่
นี่นะนี่นะนี่นะ
ไม่จับไม่เกินไปแล้วไม่เกินไปแล้ว
นี่นะ เอออ้อ ไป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 ผมจะแพ้ไม่ได้
คุณจะต้องรับความเจ็บปวดนี้ไป
จะแพ้ไม่ได้อ้า
กูจะไปไม่ได้นะ
เมื่อกี้ผมชอบเสียงคนตะกี้
กูจะไปไม่ได้นะ
โอเคนะครับผมก็เป็นทางด้านของคุณขิงนี่ครับที่ชนะไปนะครับผมก็ยินดีกับคุณขิงด้วยนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับเออ ก็ทำให้ผมถึงแพ้เพราะว่าผม โอเคนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นทางด้านของคุณขิงนะครับที่ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าเกมจบนะครับแต่คนมันยังไม่จบเว้ยคุณขิงเฮ้ยเกมมันยังไม่จบครับโทษทีเกมมันยังไม่จบโอ้โอ้ก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับผมโอ้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม